สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเต้ยจะมาสอนนะคะ ในการทำไข่อำพัน เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบทีละอย่างนะคะ ในถ้วยที่หนึ่งนี้จะเป็น ปูนเปลือกหอยนะคะ ถ้วยที่สองเนี่ยเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือปูนขาวนะคะ ถ้วยที่สามเนี่ยเป็นปูนขาวเคี้ยวหมาก ถ้วยที่สี่นี้เป็นขี้เถ้าพืชนะคะ ถ้วยที่ห้านี่เป็นโซดาไฟเกรดอาหารนะคะ เกรดที่ทำอาหารได้ แล้วก็ตัวสุดท้าย เป็นเกลือในเรื่องของรสชาติแล้วก็การถนอมอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน อัตราส่วนของการผสมปูนก่อนที่จะพอกไข่อำพันนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ เป็นปูนเปลือกหอยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวที่สองนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ตัวที่สามเป็นปูนขาวที่ทำเป็นน้ำปูนใสสีขาวเฉยๆค่ะ เรามีทั้งปูนขาวปูนแดงแต่เราเลือกใช้ปูนขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวที่สี่เป็นขี้เถ้าพืช2ช้อนโต๊ะค่ะ ขี้เถ้าพืชนี่เราเอามาจากตัวซังข้าวที่เอามาเผาแล้วนะคะ เป็น ขี้เถ้า หรือจะเป็นใครที่ทำ อาหารที่บ้านใช้เตาฟืนนะคะ ก็ใช้ขี้เถ้าตัวนั้นได้เหมือนกัน ตัวที่ห้าค่ะ ตัวที่ห้านี้เป็นโซดาไฟฟู้ดเกรดนะคะ ประกอบอาหารได้ค่ะ1ช้อนชาค่ะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ทุกอย่างผสมรวมกันนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นตัวปรุงรสนะคะ เป็นเกลือป่นนะคะ1ช้อนชาค่ะ ตอนนี้อัตราส่วนทั้งหมด6ตัวนะคะ อยู่ในถ้วยนี้แล้ว ต่อมาจะเป็นการกวนนะคะ เติมน้ำค่อยๆเติมนะคะ เพราะเราจะกวนให้เป็นโคลนเพื่อที่จะให้ คลุกติดกับไข่ ตัวไข่อำพันได้ แล้วก็ทำให้ไข่เนี่ยเป็นวุ้นเร็วนะคะ ถ้าเราเคลือบแล้วก็คลุกไม่ดี ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จได้
ถ้าเราเอานี่ใส่แช่น้ำใน
ประมาณไม่เกิน2ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอานะคะ
ก็ใช่แต่ว่ามันตากแห้ง หมายถึงที่ไปปั่นน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปตากแห้ง
ก็ปั่นในน้ำอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ฟังไม่ใช่ไม่ถึงกับ ไม่ใช่มันจะได้ปวดหัวแล้วเราไปตากที่เราไปตากแล้วเรา
กวนจนละลายนะคะวิธีกวนนะคะก็คือเราจะ
มันก็เป็น
เช็ค ที่ก้นของชามนะคะว่า อุณหภูมิของชามเนี่ย
แล้วก็ไปแช่น้ำก่อน
เย็นหรือยังถ้ายังไม่เย็นก็ไม่สามารถพอกได้นะคะ
ได้ เอา
เราต้องรอให้ด่างกับกรดนะคะ เข้ากันก่อนแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมาตัวนี้ก็ต้องรอ
เขามา ต้องให้ที่เสร็จเอง
ประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะรอให้ กรดกระด่างเขาทำปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วความร้อนก็จะหายไปแล้วก็ จะเย็นขึ้นสามารถพอกไข่อำพันได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอพักอีกที่ 20-30 นาทีนะคะรอพักแป้ง อันนี้เราสามารถตรวจสอบตัวแป้งได้นะคะว่าร้อนหรือเย็นขึ้นแล้วนะคะก็จับไปที่ก้นของชามได้นะคะถ้าเย็นแล้วเราก็เริ่ม นำไข่ นกกระทานะคะเข้ามา พอกได้เลยใส่ประมาณครั้งละ5 ฟองนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะสามารถพอกไข่อำพันได้20 ฟอง สังเกตนะคะเราจะไม่ได้ใช้มือเลยนะคะเราใช้ช้อนในการสัมผัสตัวไข่เพราะว่าแป้งที่เราผสมมันมีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่เผื่อใครแพ้นะคะจะได้ ไม่แสบร้อนนะคะ เราเอามา ตักมาคลุกนะคะที่ ฟางข้าวที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อกันติดนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ไข่เนี่ย รักษาความชื้นได้ดียังไม่แห้งนะคะ พอเราใส่แล้วก็เดี๋ยว ให้วิทยากรคลุกให้ดูนะคะเอาตัว ฟางข้าวโปรยทับไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้มือเนี่ยสัมผัสตัวแป้งมากเกินไป บีบแบบนี้เลย
ลม ต้องออกลมเยอะ
อย่างนี้นะคะทำแบบนี้จนครบ20 ฟองนะคะเติมเลยค่ะ
เราใส่ถุงดำไหม
ไข่ที่พอกแล้วนะคะ เราจะเก็บให้พ้นแสงนะคะ วาง ในถุงดำได้เลยค่ะ แล้วก็เก็บในอุณหภูมิห้อง พ้นแสงอยู่แบบนี้4วันนะคะ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่1นับเป็น1วันเลยนะคะ ทำแบบนี้จนครบ1ชุดอยู่ที่20ฟอง
ไม่ใช้ใช่ไหมยกเลิก ยกเลิกทำนี้ก่อน เนาะเขาคนให้
การที่ไข่ขาวที่เป็นโปรตีนของไข่นกกระทาจะแข็งตัวนะคะ มากน้อยอยู่ที่อุณหภูมิของ บ้านท่านด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่การพอกบางทีถ้าเราใส่น้ำมากเกินไปทำให้ ตัวแป้งไม่เกาะติดกับตัวไข่นะคะ ก็จะไม่เป็นเจลลี่ไม่เป็นวุ้นขึ้นมา แล้วก็จะเหลวนะคะ
ของพี่ติ๋วว่าจะได้เอาไปวางไว้ตรงที่พี่ใหญ่แกจะเอาของแบบของมาขายแกไปวาง วางหาที่นอนจะได้ที่นั่งที่หนึ่งแกจะได้
คลุกต่อจนครบ20ฟองเลยค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเรือฟางข้าวที่ทำที่เหลือมันพอเอาออกแล้วเรือฟางไปไว้ไหน
อ๋อแล้วต้องใส่น้ำด้วยเหรอ
ทิ้งไปแล้วเหรอ
หนูจะได้จะตัก
อ๋อ มันฝนไหม
ไม่กด
ถ้ามันแห้งมันก็ง่ายเนาะถ้าพูดถึงอ่ะ
ใช่ ถ้าผสมน้ำมากจะเหลวนะคะ มันก็ไม่เคลือบไม่ติดอะค่ะ
ค่ะอ๋อ ที่ฝันแฟนที่เด็กโหนะคะเขาสั่งอาหาร
พอกเสร็จแล้วเก็บในที่ร่มพ้นแสงนะคะ อยู่ในถุงดำเป็นเวลา4วันค่ะ <laughs> เราเนี่ยนะ ดึงอ่ะ
สวยมากเลย
โหอยากเห็นไข่แดง ไข่แดงน่าจะเป็นสีเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
นี่ไงเหลืองเห็นไหมเหลืองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ต้องให้
เฮ้ยเหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
อาจารย์
นี
โอ้โหสวยอ่ะ
่
โอ้แสดงว่าได้อ่านครั้งแรกวันที่ 10นะคุณเต้ยวันที่10
โอ้โห คุณเต้ยอำเลยคุณเต้ย เดี๋ยว
โห
แกะ
ต้องล้างก่อนไหมวันที่10
ขอกิน
ใจเย็น
เฮ้ย20
20 บาท อันนี้สวยเนาะไม่ดำมาก
สวยสวยเลยสวยเลย
อันนี้สวย อันนี้ไม่ดำ
จะเอาทางนี้ให้คุณเต้ยดูเนี่ยไข่แดง
ต้องล้างน้ำไหม เดี๋ยวจะได้ไปเอาน้ำมาใส่ถ้วยแล้วก็ล้างจก
ล้างอยู่เพราะว่ามันเป็น
ให้
ล้างอะไรนี่มันจะได้ออกไงป้าป้า ไข่แดงสวยจัง
โอ้ไข่แดงสวยมาก
นี้เบียร์สั่งข้าวต้องมาแล้ว ครับเบียร์อยู่ไหนเนี่ย
วายละขวด
ไข่เป็นเบียร์ยังไม่เป็น
ร้อยวายมากินกับไข่หน่อย
แล้วบอกเอาไปล้าง
ครบ7 วันแล้วนะคะถ้าหลังจากนี้ก็คือ
อุ้ยอุ้ย โอ้ย มือไปโดนคุณเต้ย
ไม่เป็นไรค่ะ สวยแล้วเป็นแล้วคุณ
มาแล้ว
มันจะเป็นดึง
โอ้โอ้เบียด
ลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ